สวัสดีครับพี่น้องชาวอินทผลัมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็วันที่ 22 มีนานะครับ ปี 65 นะครับ อินทผลัมก็ อยู่ในช่วงของการ เด็ดนะครับผลิตลูกนะครับแต่งลูก เนี่ยครับ อยู่ในระยะของการแต่งลูกนะครับ แต่ที่สวนยังไม่มีเวลานะครับยังไม่มีเวลาได้แต่งนะครับ ก็ ติดดีนะครับปีนี้ แต่ว่าออกไม่ค่อยเยอะนะครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณ4จันนะครับ 3-4 จัน นะครับถือว่าออกน้อยนะครับสำหรับต้น ที่มีอายุใกล้จะครบ4 ปีนะครับ ก็เท่าที่ติดตามนะครับก็เป็นกันหลายสวนนะครับ แต่วันนี้นะครับที่จะมาพูดคุยกับพี่น้องวันนี้นะครับก็คือ เรื่องของการ ปลูกต้น จาก ต้นล้อมนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูต้นล้อมนะครับที่ แอดมินได้ขุดมานะครับตั้งแต่เมื่อเดือน ตุลาคมนะครับ ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เอามาลงเลยนะครับ ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับสำหรับต้นล้อมต้นนี้นะครับ มีอยู่3-4 ต้นด้วยกันนะครับ ไปชมกันครับ ปลูกต้นล้อมยังไงนะครับไม่ให้ตายนะครับ คือปลูกแล้วตาย นะครับ <laughs> ก็ไม่เข้าใจนะครับก็ ส่วนใหญ่ต้นล้อมเนี่ยก็ปลูกง่ายนะครับ ไม่มีปัญหานะครับสำหรับที่นี่นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในต้นล้อมนะครับ ปีนี้ออกจันเยอะมากนะครับ ต้นนี้ก็ล้อมมาเช่นเดียวกันนะครับ ปีนี้ออกมา6จันนะครับ แล้วก็แทงจันเร็วนะครับ มากกว่าต้น ที่ปลูกตั้งแต่แคปซูลซะอีกนะครับ นี่ครับ ตรงนี้แหว่งไปนะครับก็เลยเอามาเติมนะครับ วิธีสังเกตต้นล้อมนะครับ ให้ดูตรงแกนกลางนะครับ ดูว่าฟื้นหรือยังนะครับ ให้ดูตรงแกนกลาง ยอดที่พุ่งขึ้นไปนะครับ ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับทางนู้นนะครับ ครับ มาดูต้นนี้นะครับก็เป็น บาฮี DPD นะครับ ต้นล้อมเช่นเดียวกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ยอดของเขาจะเริ่มพุ่งนะครับ พุ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ ทำไมต้องห่อสแลนและต้องห่อไว้ นานเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็มีคนสอบถามมานะครับ แอดมินก็เลยตอบไปนะครับขอตอบในคลิปนี้เลยนะครับว่า ล้อมไว้จนกว่า ต้นจะมีพัฒนาการนะครับ เนี่ยครับพัฒนาการของเขาก็คือ ใบตรงกลางเนี่ยครับจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เป็นยอดใหม่นะครับ ต้องหุ้มสแลนเอาไว้นะครับจนกระทั่ง ใบใหม่โผล่ขึ้นอย่างนี้นะครับก็ ตัดสแลนออกได้นะครับ เราใส่สแลนเอาไว้นะครับเพื่อลดการคายน้ำนะครับของต้นนะครับในช่วงลงใหม่ๆนะครับ ต้นจะคายน้ำออกแล้วก็ อาจจะสูญเสียความสมดุลนะครับอาจจะทำให้ต้นนั้น อ่อนแอนะครับ อ่อนแอจนถึงขั้นตายได้นะครับ ถึงจะเป็นต้นล้อมต้นใหญ่แล้วนะครับก็อันตรายนะครับ ครับตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 เดือนครับก็ดู แบบนี้นะครับก็ แกะสแลนออกได้นะครับเดี๋ยวจะแกะสแลนออกมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ แกะสแลนออกนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะเห็นว่า จะมีใบใหม่นะครับพุ่ง นะครับพุ่งขึ้นเป็นลำขึ้นไปนะครับตรงกลางนะครับ ถ้าเราเข้ามาดูใกล้ๆนะครับจะเห็นว่า จะมีสีเขียวอ่อนนะครับ ใบจะมีสีเขียวอ่อนนะครับ แสดงถึง ความสมบูรณ์นะครับ รากของเขาเดินดีแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ ออกมาสู้แดดนะครับ อาจจะเห็นว่า แอดมินนะครับที่นี่นะครับจะทำ จะมีวิธีในการ ล้อมนะครับล้อมต้นมาจะไม่ตัดใบออกนะครับไม่ตัด ก้านใบออกทั้งหมดนะครับ จะตัดออกแต่เฉพาะ บางส่วนนะครับ ก้านล่างๆนะครับ ส่วนก้านบนๆเนี่ยนะครับ ก็จะเหลือใบไว้นะครับครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะครับ ให้มีใบติดมานิดหน่อยนะครับ คือปลูกแบบนี้แล้วนะครับต้นจะ โตเร็วนะครับโตเร็วมากนะครับเพราะว่า ใบของเขายังสังเคราะห์แสงได้อยู่นะครับ ทำให้ก้านตัวนี้ไม่ตายนะครับ เมื่อก้านไม่ตายนะครับ ก้านก็จะไม่รัดลำต้นนะครับต้นก็ยังขยายได้ปกตินะครับ แต่ถ้า เราตัดก้านตรงนี้ทิ้งเลยนะครับ ก้านตัวนี้จะสังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับแล้วก็ แห้งไปนะครับแห้งตายนะครับ พอแห้งแล้วนะครับก็ จะไปรัดโคนนะครับทำให้โคน ขยายไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้นก็จะโตช้านะครับ โตช้าแล้วก็ กว่าจะให้ผลผลิตก็ใช้เวลานานนะครับ อันนี้นะครับคือ วิธีการ ดูแลต้นล้อมนะครับ อย่างถูกวิธีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สูตรนะครับสูตร <laughs> ของบางสวนนะครับอาจจะใช้วิธี ตัดก้านใบให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เพื่อลดการคายน้ำ นะครับ แต่ตรงนั้นก็คือจะต้องรอให้ ก้านใบที่แห้งนะครับ ผุไปนะครับ ต้องรอให้ผุนะครับ และกว่าจะผุเนี่ยใช้เวลานานนะครับ บางทีเนี่ยเขายังติดเขียวอย่างนี้อยู่นะครับ ใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะผุ ก็จะเสียเวลานะครับ ต้นก็จะขยายไม่ได้นะครับ ครับแล้วก็ยังมี ทางโน้นอีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาชมกันอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ ล้อมมาในรุ่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่า ใบนะครับ ในยอดด้านบนเนี่ยนะครับ ยอดเขียวๆเนี่ยครับ พุ่งออกมานะครับ อย่างนี้ก็คือพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะแกะสแลนออกนะครับ การให้น้ำนะครับก็ไม่ได้ให้พิเศษอะไรนะครับก็จะให้น้ำไปพร้อมๆกับ รุ่นพี่ที่ ลงไปก่อนนะครับ และเมื่อเราเปิดสแลนออกนะครับเขาก็จะได้สังเคราะห์แสงได้เต็มที่นะครับ ช่วงนี้ฝนตกพอดีนะครับ เป็นโอกาสเหมาะมากนะครับ ความชื้นในดินสูงนะครับความชื้นในอากาศสูง ครับเดี๋ยวมาชมกัน จะแกะให้ดูนะครับ ครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เอาสแลนออกแล้วก็ ตัดเอาเชือกฟางนะครับที่ เราได้รวบ ก้านใบเอาไว้นะครับ เพื่อลดการคายน้ำนะครับ เราจะเห็นว่ายอดตรงกลาง ตรงนี้เนี่ยนะครับเมื่อก่อน ยังไม่คลายออกนะครับ อันนี้คลายออกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นสีเขียวอ่อน นะครับสมบูรณ์นะครับ คือต้น เขาจะรากเขามีพัฒนาการแล้วนะครับรากเขาแตกแล้ว ทีนี้ก็จะหญ้าจะรกหน่อยนะครับ ช่วงนี้ ยังไม่มีเวลานะครับ จะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับที่นี่นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูพัฒนาการกันต่อไปนะครับว่า หลังจากนี้นะครับ ต้นเขาจะพุ่งเร็วมากเลยนะครับเมื่อเอาสแลนออกนะครับ ก็เหมือนต้น พี่ๆที่มาลงก่อนหน้านะครับ ยิ่งต้นเล็กนะครับต้นล้อมมาเนี่ยเป็นต้นเล็กนะครับ อายุน้อยนะครับก็จะ ตั้งตัวได้เร็วนะครับอย่างต้นนี้นะครับนาวาเดอร์ ตั้งตัวเร็วนะครับตอนนี้ติดลูกแล้วนะครับ ติดแล้ว3ช่อนะครับ ครับสำหรับ รายละเอียดนะครับในเรื่องของการเตรียมดินนะครับ ก็คือเราต้องเตรียมดินเอาไว้ล่วงหน้านะครับ มีการหมักดินเอาไว้ล่วงหน้านะครับ ไม่ใช่ว่าเอาปุ๋ยคอกนะครับมาลง เลยเนี่ยอันตรายนะครับ ต้องทิ้งเอาไว้อย่างน้อยก็3เดือนนะครับ หรือเป็นปุ๋ยหมักนะครับที่ผ่านกระบวนการหมักแล้วนะครับ เอามาตีคลุกกับหน้าดินนะครับ ก่อนที่จะกลบถมลงไปในหลุมนะครับ หรือผสม ขุยมะพร้าวนะครับ ผสมขุยมะพร้าว กับดินเดิมนะครับแล้วก็ โกยลงหลุมนะครับค่อยปลูกนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเอาปุ๋ยคอกสดๆไปลงนะครับก็อาจจะเกิดเชื้อรา นะครับ ที่พี่น้องหลายท่านถามมานะครับก็คือมี การตายเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่พบนะครับที่นี่ก็ปลูกง่ายนะครับสำหรับการ ปลูกต้นล้อมนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับก็หวังว่า วันนี้นะครับท่านคงจะได้รับ ความรู้นะสาระนะครับ จากคลิปนี้นะครับ บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากท่านนะครับกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ